อือหือ โอ้ย โอ้โห อย่างเยอะ เฮ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว สปาว zombie ไม่ใช่เหรอ ตัดไฟก่อน นี่ไง ไม่ใช่อะไรล่ะ โอ้โห เต็มเลย อุดไว้ อุดไว้ หู แป๊บ ได้ชุดเกราะมาครบเซตเลย <laughs> spawner zombie โอ้โห เยอะมวกมวก เจอของดีเข้าให้แล้ว อย่าตบเรานะ เราตบนายได้ฝ่ายเดียว เราอินดี้ ขอเวลาชิวๆครับ ท็อตแป๊บ เราจะปราบมันยังไงดี ปิดมัน ปิดมัน ปิดมันให้หมด โอ้ย โอ้โหย นี่เพราะชุดทองช่วยชีวิตเราไว้ เพราะชุดทองแท้ๆ ไหนดูในกล่องนี้รางวัลคุ้มค่าไหม เฮ้ย คุ้มค่ามาก ขอบคุณสำหรับถัง และกัญชา1อัน ไปเก็บของที่ไม่จำเป็นไว้กัน เกาะหนัง เกาะทองอันนี้เอามา เป็นแบบเกาะทองเรา ก็ใส่เข้าไป หินพวกนี้ หิน เนื้อเน่า โอ้โห เนื้อเน่าก็ทำอะไรไม่ได้ละ เอาไป zombie ยัง drop ขนไก่อยู่ไหม โอ้โห เฮ้ยปราบได้แล้ว สปาว zombie ยึดแล้วเย่ ก็ว่าzombieเยอะเยอะ เฮ้ย
อีโรเล่นอะไรอยู่
หมูใช่เปล่า
เฮ้ยเสียงอะไรอีก
นี่มันค่าน้ำ
เป็นกระดูกเหรอ ใช่ไหม เสียงตะเกียวเหรอ ไม่เอาอะนะ ไม่เอาเขียวๆ อย่ามานะ โอ้โหเราก็อุดทางน้ำได้แล้วใช่ไหม
หา
หามุม
ดูดิ
หามุม
หาเวลาขุด
อัน
ไหมเนี่ย
นี้นี่นี่โอเค
มันไม่เก่าจนเกินไปจน
ก็อันนี้
ว่าเก็บเงินล่าง
หมวกทอง
เดี๋ยวปิดดาดฟ้าก่อน
ปึ๊บ น้ำอยู่ไหนเนี่ย น้ำอยู่ไหน โอ้ย ปิดน้ำปิดน้ำ โอเค เอ๊ะปูเป็นทาง cobblestone ดีกว่า สวยงาม โอ้มันจริงๆน่าจะเจอ spawner skeleton มันจะดีกว่า แล้วเรามาทางไหนอะ โอเคขออุดน้ำตรงนี้ด้วยแล้วกัน หนึ่งหน่วยสองหน่วย แล้วก็ตรงโน้น เอ้ย เอ้ย โอเค ทางกลับอยู่ไหน เฮ้ยเห็ดโถนึกว่าแมงมุม โอเค ขุดเหล็กกันดีกว่า ไม่ได้ทุบกล่องค้ามาด้วย กำละ เราเก็บเห็ดไปด้วย เก็บเห็ดไปด้วยเก็บเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดถ้ำ เนี่ยเห็ดเถื่อนมันเป็นเห็ดใต้ดิน เห็ดเถื่อน เวลาโอ้โหมุกอย่างฮามีแต่คนขำมุกเนี้ย <laughs> เก็บเห็ดเถื่อนเสร็จเงียบเลย โอ้ย เอามือทุบเห็ด เอาเหล็กทุบเห็ดอ่ะ เก็บกลับบ้าน เห็ดต้องปลูกในที่มืดถึงจะโต หรือไม่ถ้าจะปลูกในที่สว่างสว่างก็ ใช้ผงกระดูกเอา หาที่ที่มันมืดวางเห็ดให้ได้ แล้วก็เอา ผงกระดูกโรยเข้าให้ กลายเป็นเห็ดบะฮึมบะฮึม เฮ้ยทอง โอ้ my god อุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยได้แครอท ขอบคุณมาก ก็จะ ครับเตาเผามาเลย เราเผา เอาเผาสัก8 อันนะ จะได้ไม่เปลืองโค
มีเงิน มีเงินอยู่ไหนเข้าครัวไปยังวะ มีเห็นเข้าครัวยัง เข้าไปแล้วดีมาก โต เกลียดตามเหนื่อย เอาใครปิดเสียงทีวีกูวะ ฮะ
โอเค โอ้
หนังกูจะมาดับได้ไงวะ
จืบ มีเสียงอะไรอีกอ่ะเฮ้ย ไม่เอานะไม่เอา เราเจอทองตรงนี้ เสร็จยัง โอเคเอามาแค่นั้นก่อน ทำที่ขุดเหล็ก
งานไวเลยวะเนี่ยไม่มีเรี่ยวแรงเลยเนี่ย
ว้าวเจอทำดาบด้วยดาบจะพังแล้ว
มีเงินกินนมไม่หมดจะกินลูกเอ้ยเดี๋ยวมันจะบูด
เย้ ขุดทองกัน ขุดทอง
ไม่กินไก่หมด
ขุดทอง เพิ่งบ่นอยู่ว่ามันไม่มีประโยชน์แต่ก็ขุด ชุดเกราะที่เราใส่ก็คือชุดเกราะทองรับจากซอมบี้ มันช่วยชีวิตเราไว้ งกขึ้นมา หมดแล้วเหรอ เปิดเสียงสิ อุ้ย กดเปิดเสียง
อะไร
ปิดเสียงไว้อยู่
แล้วไม่ปิด
มาอีกแล้ว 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 อุ้ย 2 ตัว สะดุ้ง โอ้โห สะดุ้งเลย เดี๋ยว เอาตก กำละ ทางเมื่อกี้อยู่ไหนอะ กำ เฮ้ย เจอเหล็ก เดี๋ยว ทางเตาเผาอยู่ไหน นี่มันทางขึ้นเลย เตาเผาเราเมื่อกี้อยู่ไหน เตาเผา Where are you?
โอ้ย เบื่อที่หายเลยพัดลมหายจอยคนเดียว
ไปทางนั้นปะ เตาเผาหาย เอา
หลังกูมาแล้วกูจะตีแต่เฮ้ย
กำละ
อุตส่าห์ไม่ปิดกูเสือกเสียงหายอีก
เอาเตาเผาหาย กำ เตาเผาหายอ่ะ